ก้อนกลมแบบนี้เลยค่ะ เครื่องปรุงเนี่ยจะ ทำเองจะไม่ให้อร่อยได้ยังไง สีสันน่ารับประทาน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปหน้าของอินดารินกินอร่อยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับอินดารินกินอร่อยกันนะคะ ช่องของเราเป็นช่องใหม่นะคะ จะเป็นช่องเกี่ยวกับการทำอาหารเมนูต่างๆ ที่เราชื่นชอบ เราจะไม่ฟิกวันนี้เราจะมาทำเมนูอะไรกัน ส่วนใหญ่จะเป็นเมนูที่คนในบ้านชื่นชอบ ที่เรารู้สึกว่ากินแล้วมันอร่อย เราก็อยากจะนำเมนูต่างๆ เหล่านั้นมาแบ่งปันเพื่อนๆที่ชื่นชอบการทำอาหารเหมือนกันนะคะ วันนี้ก็จะเป็น EP แรกนะคะ เมนูปลาหมึกผัดซอสเกาหลีนะคะ หรือว่าผัดซอสโคชูจังค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำวัตถุดิบกันนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างค่ะ ปลาหมึกสายค่ะ โคชูจังค่ะ พริกเกาหลี น้ำมันงา น้ำตาล เกลือ น้ำเปล่า โซดา น้ำมันพืช โชยุ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เรามาล้างปลาหมึกกันก่อนนะคะ ล้างปลาหมึกด้วยน้ำเปล่าก่อนนะคะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะผ่าเอาถุงที่ ของปลาหมึกอะค่ะ ออกนะคะ เนี่ยค่ะ ผ่าตรงคอนะคะ แล้วก็บีบ มันจะมีถุงขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดออก มันจะ เละๆหนึ่งนะคะ เปิดน้ำแล้วก็ล้างก่อนนะคะ ผ่าแล้วก็บีบขึ้นมาเลยนะคะ มันจะเป็น ก้อนกลมแบบนี้เลยค่ะ มันจะเป็น ก้อนกลมบ้างแบบมีอื้อออกมาบ้าง ขี้หมึกออกมาบ้างนะคะ ล้างเลยค่ะ ล้างน้ำดำๆออกก่อน ถ้าเราล้างน้ำดำๆออกแล้วนะคะ เราจะมาใส่เกลือนะคะ เกลือประมาณ2ช้อนโต๊ะค่ะ โรยลงบนปลาหมึกนะคะ แล้วก็ขยำขยำค่ะ เพื่อลดกลิ่นคาวนะคะ ขยำไปเลยค่ะ แล้วก็เทน้ำออกนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ โซดาค่ะ เพื่อความกรอบของปลาหมึกนะคะ แล้วก็ขยำค่ะ ปลาหมึกของเราก็จะ กรอบเด้งนะคะ ขยำไปเรื่อยๆนะคะ เสร็จแล้วก็ล้างด้วยน้ำเปล่านะคะ นี่ปลาหมึกของเราก็ตัวโตมาก โอเคได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราเทน้ำออกนะคะ เราก็ล้างปลาหมึกของเราเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะมาหั่นผักกันค่ะ ต้นหอมญี่ปุ่นค่ะ หอมหัวใหญ่1หัว แครอท1หัวนะคะ แล้วก็มี ต้นหอม พริกชี้ฟ้าค่ะ เดี๋ยวเรามาหั่นผักกันเลยนะคะ หั่นเฉียงนะคะ เพื่อความสวยค่ะ ไม่ใช่อะไรนะคะ ไม่ใช่แบบว่าเพิ่มรสชาติอะไร เพื่อความสวยค่ะ กระเทียมค่ะ หอมหัวใหญ่นะคะ เราใช้1หัว เพราะว่าปลาหมึกของเรา1กิโลนะคะ หอมหัวใหญ่เนี่ยใส่เพื่อความหวานนะคะ อาหารส่วนใหญ่จะ ประเภทผัดอะค่ะ ส่วนใหญ่จะใช้หอมหัวใหญ่กัน วาง ต่อไปนะคะจะเป็นแครอทค่ะ เราหั่นแบบนี้ก่อนนะคะ หั่นเป็น3ท่อนนะคะ แล้วก็หั่น แนวขวางแบบนี้ค่ะ ระวังมือด้วย เราใช้1หัวนะคะ แครอท ก็หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ซอยเป็นชิ้นเล็กๆ ประมาณนี้ค่ะ พริกชี้ฟ้านะคะ หั่นเฉียงเหมือนกันค่ะ เพื่อความสวยเหมือนกันค่ะ ไปก็เป็นต้นหอมนะคะ ใช้ โรยหน้าหลังจาก ผัดเสร็จแล้วนะคะ ตัดรากออกก่อนนะคะ ใช้1ต้นก็พอค่ะ หรือว่าใครที่ชอบก็2ต้นก็ได้ค่ะ แต่ว่า เราชอบเนาะ เราก็ใส่ คนชอบกินผักก็ใส่2ต้นนะคะ ประมาณ1นิ้วค่ะ แล้วก็เตรียมผักเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมา ทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะมา ลวกหมึกกันก่อนนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะมาลวกปลาหมึกกันนะคะ เปิดแก๊สเลยค่ะ ใช้ไฟแรงนะคะ ระหว่างรอน้ำเดือดนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมเครื่องปรุงกันเลยดีกว่าค่ะ เราจะมาผสมเครื่องปรุงกันเลยนะคะ ระหว่างรอน้ำเดือด นี่พระเอกของเรานะคะ ก็คือซอสโคชูจังเลยค่ะ นี่สีมันจะแบบ แดงๆประมาณนี้นะคะ มันจะคล้ายๆกับ เครื่องแกงแบบ พริกเผาเขาใส่อะไรเปรี้ยวๆเข้าไป แต่มันมีรสชาติเผ็ดกว่านะคะ ปลาหมึกของเรา 1 กิโลกรัมนะคะ ใช้ประมาณ 3 ช้อนพูนๆนะคะ หรือว่าถ้าใครชอบ ช้อนโต๊ะค่ะ ถ้าใครชอบเผ็ดมากก็สามารถใส่ไปประมาณ 4 ช้อนโต๊ะได้นะคะ วันนี้เราก็อยากกิน รสจัดเราใส่ไป 4 ช้อนโต๊ะนะคะ พูนๆเลยนะคะ ค่ะ น้ำตาลนะคะ 2 ช้อนค่ะ 2 ช้อนโต๊ะ ในส่วนของโคชูจังนะคะ ก็จะเป็นส่วนประกอบหลักของอาหารเกาหลี อาหารส่วนใหญ่จะใช้ซอสโคชูจังนะคะ แล้วก็ ตัวพริกป่นเกาหลีนะคะ เราจะใช้ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ แต่ว่าถ้าใครชอบเผ็ดนะคะ ก็ใส่ไปประมาณ 2 ช้อนโต๊ะกับอีกนิดนึงค่ะ น้ำมันงาค่ะ เราจะใช้ 2 ช้อนนะคะ 2 ช้อนโต๊ะเหมือนกัน เราใส่เพื่อความ หอมค่ะ เพราะ อาหารส่วนใหญ่ของเกาหลีก็จะใช้น้ำมันงาเหมือนกัน อาหารญี่ปุ่นด้วยค่ะ เรียบร้อยนะคะ เราก็มา คนส่วนผสมกันดีกว่าค่ะ การผสมส่วนผสมแบบนี้นะคะ เครื่องปรุงเนี่ยจะ มีความเวลาเราผัดอะค่ะ มันจะไม่แยกส่วนกันนะคะ เหมือนบางครั้งเรา โรยพริกลงไปบนปลาหมึกค่ะ ปลาหมึกมันมีหนวดใช่ไหมคะ เวลาเราโรยพริกไปพริกป่นนะคะ มันจะไปอยู่ตามหนวดของปลาหมึกแล้วมันรู้สึกว่ามันจะไม่เสมอกันนะคะ รสชาติ แนะนำว่าให้ผสมแบบนี้ดีกว่านะคะ นี่ค่ะ น้ำของเราก็เริ่มจะเดือดแล้วนะคะ ได้ยินเสียงแล้วค่ะ นี่ค่ะ ซอสของเราก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ น้ำเริ่มเดือดแล้วค่ะ เราไปลวกปลาหมึกกันนะคะ ใส่เกลือไปนิดนิดนึงนะคะ เรามาเริ่ม ลวกเลยนะคะ ใส่ลงไปเลย เหมือนหม้อของเราจะเล็กไปนะคะ เวลาใส่ปลาหมึกลงไปนะคะ อย่าคนนะคะ เดี๋ยวมันจะคาวค่ะ พยายามเอาช้อนนะคะ กดลงไปแบบนี้นะคะ กด ให้มันจมน้ำนะคะ อย่าคนมันนะคะ รอให้น้ำเดือด แล้วก็ใช้ได้ค่ะ เวลาเราลวกปลาหมึกนะคะ เราไม่จำเป็นต้องใส่น้ำเยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำของปลาหมึกค่ะจะออกมาเอง สีของปลาหมึกนะคะ ถ้าเป็นตัวสีม่วงๆอ่ะ ก็จะม่วงกว่านี้ ดูสิคะ น่ากินมาก ดึงมากใช่ไหมคะ ปิดแก๊สเลยนะคะ ปลาหมึก1กิโลเนี่ยเราลวกในน้ำเดือดประมาณ3นาทีนะคะ ถ้าใครแบบชอบแบบกึดๆดึงๆเหมือนกับว่าเด้งๆนะคะ ก็สามารถลวกต่อไปอีกสักแป๊บหนึ่ง แล้วแต่ความชอบนะคะ โอเค แล้วก็ตักปลาหมึกขึ้นมาพักกันเลยค่ะ น่ากินมากเลย สวยงามมากเลยค่ะ ปลาหมึกสายเนี่ยมันจะมีหนวดเล็กๆเราคิดว่ามันทำแล้วมันออกมาอร่อยกว่าหมึกธรรมดาค่ะ ก็เลยเลือกจะใช้หมึกสายในการทำปลาหมึกผัดซอสเกาหลี ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาผัด ทำการผัดกันนะคะ เริ่มผัดกันนะคะ ใส่น้ำมันพืชนะคะ 3ช้อนโต๊ะค่ะ รอให้น้ำมันเดือดนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมค่ะ เดือดแล้วเนี่ยค่ะ น้ำมันเดือดก็ใส่กระเทียมค่ะ ไฟกลางนะคะ ไม่ต้องรอให้กระเทียมมันไหม้นะคะ แล้วก็ใส่หอมหัวใหญ่เลยค่ะ ผัดให้หอมหัวใหญ่เป็นใสนะคะ มีแครอทหล่นลงไปอันนึงนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ให้รู้สึกว่า หอมหัวใหญ่มันใสขึ้นแล้วก็ได้กลิ่นหอมจากหัวหอมนะคะ หอมหัวใหญ่นะคะ ตอนนี้นะคะก็เริ่มรู้สึกได้กลิ่นหอมหัวใหญ่แล้วนะคะ แล้วก็ผัดไปสักแป๊บนึงค่ะ เรายังได้กลิ่นนะคะ เราไม่เป็นโควิดแน่นอน ใช้ไฟกลางนะคะ หอมจังเลย แค่ผัดหัวหอมนะคะ เราก็รู้สึกว่า มันต้องอร่อยหรือเปล่า กินเองชิมเองมันต้องอร่อยใช่ไหมคะ ได้นะคะ ต่อไปนะคะ เราก็ใส่แครอทค่ะ หอมเริ่มใส่แล้วนะคะ ก็ใส่แครอทค่ะ ใส่ได้หมดเลยนะคะ แครอท ถ้าเรารู้สึกว่ามันแห้งไปนะคะ ให้เติมน้ำค่ะ มาทีละนิดนะคะ ไม่ต้องเติมเยอะค่ะ ใส่น้ำนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะค่ะ เดี๋ยวน้ำจากผักเนี่ย มันจะออกมานิดนึง ถ้าเราใส่ไปเยอะเนี่ย น้ำมันจะเยอะ รสชาติมันจะจืดอะค่ะ ผัดแครอทเนี่ยผัดพอให้แบบไม่ต้องให้นิ่มก็ได้ค่ะ เพื่อให้มันกรอบๆ แต่ว่าผัดแครอทนะคะ ต้องผัดแบบเนี่ยค่ะ ผัดให้พอประมาณ ใส่นิดๆ เหมือนกับเรากินผักกรอบๆ เดี๋ยวมันผัดแล้วอะค่ะ ก็คือผัดสักแป๊บพอค่ะ แล้วก็ใส่เราผัดแครอทไม่ให้นิ่มจนเกินไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องผัดอย่างอื่นอีก เราต้องเผื่อไว้สำหรับใส่วัตถุดิบอย่างอื่นอีกนะคะ ใส่ต้นหอมญี่ปุ่นค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ น้ำนิดนึง เดียวพอนะคะ สีสันสวยงามมากเลยนะคะ น่ากินมาก ต่อไปนะคะ เราก็จะมาใส่ เครื่องปรุงที่เราผสมกันนะคะ โคชูจัง น้ำตาล น้ำมันงา แล้วก็พริกเกาหลีค่ะ
ดู
ใส่ลงไปเลย
ไม่แล้วแม่
เบาแก๊สนิดนึงนะคะ ถ้ารู้สึกว่ามัน ถ้าสมมติถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ผัดแบบกระทะธรรมดานะคะ แนะนำว่าให้ใส่น้ำมันเพิ่มอีกนิดหรือว่าใส่น้ำนะคะ เพราะว่ามันจะแห้งเร็วมาก แต่อันนี้คือใช้กระทะแบบแต่นี่คือใช้กระทะแบบเคลือบนะคะ เราไม่ต้องเติมน้ำมันเยอะ แล้วก็น้ำที่เราใส่ไปก็คือไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ต่อไปเราก็จะมาใส่ พระเอกของเราก็คือหมึกสายนะคะ ใส่ลงไปเลย นี่ ผัดเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ หมึกสายที่เราใช้ผัดนะคะ เราจะเลือกตัวไม่ใหญ่มากค่ะ เพราะว่าถ้าตัวใหญ่เนี่ยมันจะไม่เข้าเครื่อง มันกินอร่อยกว่าตัวใหญ่เลยค่ะ นี่ค่ะ ใส่เลยค่ะ เบาแก๊สนิดนึงนะคะ เดี๋ยว สีสันน่าทานมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่านะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไง อร่อยค่ะ มันจะเผ็ดเผ็ด หวานหวาน เค็มนิดๆแล้วก็หอมน้ำมันงานะคะสำหรับใครนะคะที่อยากกินแบบแซ่บๆแบบคนใต้นะคะ ก็สามารถ บีบมะนาวลงไปได้นะคะ มันจะรู้สึกแบบ เหมือนกินต้มยำอะค่ะ แต่มันอร่อย ค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ต้นหอมกับพริกชี้ฟ้าค่ะ เราจะมีต้นหอมญี่ปุ่นแล้วก็ต้นหอมไทยนะคะ ท้าย นี่ค่ะ สีสันน่ารับประทานมากค่ะ ดูปลาหมึกสิคะ เข้าเครื่อง แดง จะบีบมะนาวลงไปข้างบนนะคะ สุดยอดเลย กินแบบ คนใต้บ้านเราใช่ไหมคะ ได้แล้วค่ะ ปิดแก๊สเลยนะคะ เราก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาจัดใส่จานกันนะคะ ปลาหมึกผัดซอสเกาหลีของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาลองชิมกันดูนะคะ ปลาหมึก เน้นๆ อร่อย ทำเองจะไม่ให้อร่อยได้ยังไง อร่อยมากค่ะเพื่อนๆ กิมจิกับผัดปลาหมึกของเรานะคะ กินกัน เข้ากันอร่อยมากเลยค่ะ อร่อยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอินดารินกินอร่อยกันด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ